สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับแอดมินลูกชาวนาครับ จากแฟนเพจลูกชาวนานักล่าฝันครับ สำหรับเพื่อนๆที่จะสอบนักวิเคราะห์นโยบายและแผนนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะเอาความรู้เกี่ยวกับ นักวิเคราะห์นโยบายและแผน ซึ่งเป็นความรู้ในส่วนของ ความรู้เฉพาะตำแหน่งนะครับ ซึ่ง อาจจะไม่ได้มีอยู่ในพรบหรือระเบียบกฎหมาย แต่ว่ามันเป็นความรู้ที่นักวิเคราะห์นโยบายและแผนเนี่ยจะต้องมีเพื่อใช้ในการเอาไปทำข้อสอบนะครับ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของแอดมินด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในส่วนของ เนื้อหาเนี่ยเราต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่าหน้าที่นะครับ หน้าที่ของ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยหรืออปทเนี่ยนะครับ มันคืออะไร หน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยมันก็คือการตรงนี้เนี่ยครับ จัดทำบริการสาธารณะ นะครับคำว่าจัดทำบริการสาธารณะ ในหลักมันก็คือเป็นการกระจายอำนาจ นะกระจายอำนาจจากส่วนกลางส่วนส่วนภูมิภาคมาให้ท้องถิ่นนะครับ มามีอำนาจในการบริหารจัดการตนเอง นะครับ โดยการเลือกผู้นำใช่ไหมเลือกนายกเลือกเอ่อ นายกเทศมนตรีนายกอบตนะครับ มาเป็นผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อที่จะจัดทำบริการสาธารณะ โดยตัวนายกเนี่ยก็จะมีอำนาจในการสั่งอนุญาตอนุมัตินะครับในการ ปฏิบัติราชการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นๆนะครับ นั่นแหละครับคือการจัดทำบริการสาธารณะในด้านต่างๆ อาจจะอย่างเช่นเรื่องของการจัดการศึกษานะครับ ด้านการจัดสาธารณสุขใช่ไหมหรือการพัฒนานะครับจัดสร้างถนนหนทางสะพงสะพานอะไรพวกเนี้ย ก็คือการจัดทำบริการสาธารณะ โดยหลักแล้วมันก็คือการกระจายอำนาจนะครับของรัฐนะไปสู่ประชาชน ซึ่งหลักการของมันเลยเนี่ยนะครับ ความสำคัญขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยก็คือ การมุ่งเน้นในการตอบสนองความต้องการของประชาชนในท้องในท้องถิ่นของตัวเอง นะครับ มันก็คือการมุ่งเน้นที่จะตอบสนองความต้องการของประชาชน นะจำเลยนะครับ หลักการกระจายอำนาจ นั่นก็คือการ กระจายทรัพยากรของรัฐไปสู่ประชาชน และก็มุ่งเน้นตอบสนองความต้องการของประชาชน โอเคไหมครับ ทีนี้เรามาดูคำว่านโยบายสาธารณะนะครับคำว่านโยบายสาธารณะเนี่ยมันอาจจะไม่มีความหมายที่เป็นแน่นอนตายตัว นะไม่ได้มีความหมายที่มัน ชัดเจนตายตัว แต่มันมีนักวิชาการมี อาจารย์ต่างๆเขาให้ความหมายมาเป็นในแนวทางเดียวกัน นะซึ่งในที่นี้เนี่ยผมจะ อธิบายให้เข้าใจว่าคำว่านโยบายสาธารณะเนี่ยมันคือการเอ่อละ การกระทำนะครับเลือกที่จะกระทำหรือการตัดสินใจของรัฐบาลในท้องถิ่นก็ต้องหมายความว่าการตัดสินใจของผู้บริหารท้องถิ่นนะครับตัดสินใจซึ่งเป็นการกำหนดสิ่งที่จะทำไว้ล่วงหน้านะครับกำหนดสิ่งที่จะทำไว้ล่วงหน้าว่าท้องถิ่นเนี่ยจะต้องทำอะไรบ้างจะต้องพัฒนาในด้านไหนจะต้องทำอะไรบ้างเพื่อให้ประชาชนเนี่ยมีความอยู่ดีกินดีสามารถตอบสนองความต้องการของประชาชนได้ใช่ไหม นั่นแหละครับคือนโยบายสาธารณะเป็นสิ่งที่ตัดสินใจ จะทำหรือไม่กระทำ โดยสิ่งที่ที่ตัดสินใจเนี่ยมันก็จะไปมีผลกระทบนะครับไปมีผลกระทบต่อประชาชนในส่วนมากนั่นแหละครับเขาถึงเรียกว่านโยบายสาธารณะ นะ โดยเมื่อมีการกำหนดนโยบายสาธารณะแล้วเนี่ยก็จะต้องมีการอะไรครับวางแผนนะครับการจัดทำโครงการการบริหารงานต่างๆเพื่อนำนโยบายนั้นๆเนี่ยนะครับเพื่อนำนโยบายนั้นๆเนี่ยมาสู่การปฏิบัติใช่ไหม มาสู่การปฏิบัติให้สอดคล้องกับสภาพความเป็นจริงตามความต้องการของประชาชน นะครับในแต่ละเรื่อง โอเคไหมครับทีนี้เรามาดูคำนี้ครับความรู้เกี่ยวกับการวางแผนนะครับ เหมือนกันการวางแผนก็เหมือนกันมันไม่ได้มี การให้ความหมายที่แน่นอนแต่ว่ามันมีความหมายในหลายๆความหมายซึ่งความหมายมันนั้นเนี่ยนะครับก็จะสอดคล้องกันไปในแนวทางเดียวกัน ซึ่งแผนเนี่ยหรือการวางแผนเนี่ยผู้บริหารนะครับทุกระดับนะครับก็จะต้อง ใช้แผนนี่แหละเป็นการบริหารจัดการองค์กรของตนเอง โดยการวางแผนเนี่ยมันหมายถึง การหาทางเลือกที่ดีที่สุดนะครับในการปฏิบัติงาน โดยมีปัจจัยต่างๆมาสนับสนุนเพื่อให้การทำงานในอนาคตเนี่ยนะครับมันดำเนินไปได้อย่างราบรื่นนะครับเช่นการวางแผนการปฏิบัติราชการในหนึ่งปี นะในองค์กรหนึ่งๆเนี่ย แผนปฏิบัติราชการเนี่ยว่าแต่ละเดือนแต่ละเดือนเนี่ยจะต้องมีการทำโครงการอะไรบ้างมีการดำเนินการเกี่ยวกับอะไรหนึ่ง สอง สาม สี่ก็ว่าไปนั่นแหละครับคือการวางแผนนะการวางแผนก็คือการเตรียมการในการดำเนินงานในอนาคตนะครับให้มีประสิทธิภาพสูงสุด โอเคไหมแผนก็คือการ กระบวนการในการพิจารณาตัดสินใจล่วงหน้าว่าจะทำอะไรอย่างไรนะครับมีวัตถุประสงค์มีนโยบายต่างๆนะพูดง่ายๆคำว่าการวางแผนเนี่ยคือการเตรียมการนะครับที่จะทำอะไรต่างๆในอนาคตนั่นเองโอเคไหมครับ โดย นะครับ แผนเนี่ยมันก็จะมีอยู่ ถ้าแบ่งนะครับ แบ่งเป็นประเภทเนี่ยตามระยะเวลาเนี่ยมันก็จะมีอยู่ประมาณ สาม ระยะด้วยกัน นั่นก็คือ หนึ่ง คือเรื่องแผนระยะสั้นนะครับ แผนระยะสั้นก็อาจจะอย่างเช่น แผน หนึ่ง ปีนะครับ หรือไม่เกิน สอง ปี อย่างเช่น แผนปฏิบัติราชการประจำปี แผนปฏิบัติ การของหน่วยงานนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของ เอ่อ หนึ่ง ปี นะ หนึ่ง ปีก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นแผนระยะสั้นนั่นแหละนะครับ มีกำหนดระยะเวลาว่าแผนนี้จะใช้ตั้งแต่ระยะเวลาเดือนไหนถึงเดือนไหนนะครับ อันนี้ก็คือแผนระยะเส้น ระยะสั้นนะครับ อาจจะหนึ่งนะครับ หรือ สอง ปีนะครับ ไม่เกินนี้ คือแผน แผนระยะสั้นนะครับ ต่อมาครับ จะเป็นแผนระยะปานกลางนะครับ แผนระยะปานกลางเนี่ยก็คือแผนที่มีระยะเวลาประมาณ สาม ปี สี่ ปี ห้า ปีนะครับ ก็คือ เป็นแผนระยะสั้น อ่ะ ขออภัยครับ เป็นแผนระยะกลาง อ่ะ ขออภัย นะ เป็นแผนระยะกลางนะครับ ก็อย่างเช่นนะครับ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะฮะ เป็นแผนระยะปานกลาง ทีนี้เนี่ยมันก็จะเป็นแผนระยะยาวนะครับ แผนระยะยาวก็อย่างเช่น แผนที่มีระยะเวลาตั้งแต่ ห้า ปีขึ้นไปนะครับ อาจจะ ห้า ปี สิบ ปี นะครับ สิบห้า ปี ยี่สิบ ปี อย่างเช่นเนี่ยฮะ ยกตัวอย่างยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยนะครับ ก็เป็นแผนระยะยาวนะครับ ยี่สิบ ปีเห็นไหม นะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของแผนนะครับ พวกเราก็คงเข้าใจนะ เกี่ยวกับ ระยะของแผนนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นความรู้ที่ผมเอามานะครับ เสริมให้เพื่อนๆที่จะสอบนักวิเคราะห์นโยบายและแผนนะครับ ต่อมาครับเรื่องของคำว่าโครงการครับ คำว่าโครงการเนี่ย โครงการเนี่ยก็หมายถึง กลุ่มของกิจกรรมที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันเป็นเอกเทศนะครับ แต่ละกิจกรรมมีเป้าหมายอันเดียวกัน มีลักษณะที่เด่นชัด นะ หรือมีการกำหนด จุดเริ่มต้นนะครับ จุดสิ้นสุดของโครงการไป นะครับ ลักษณะสำคัญของโครงการเนี่ยก็คือว่ามันจะต้องมีการกำหนดระยะเวลานะครับ เริ่มต้น และสิ้นสุดของโครงการ เช่น โครงการนี้นะครับ จะจัดสร้างถนนนี้ นะ มีระยะเวลาจัดสร้างถนนเนี่ย หนึ่งเดือน ตั้งแต่วันที่เท่านี้ถึงเท่านี้นะครับ อันนี้คือการ จัดทำเป็นลักษณะของโครงการนะครับ โครงการส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุนะครับ มีระยะเวลา หนึ่ง ปีจากเดือนนี้ถึงเดือนนี้ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือมีลักษณะของมีจุดเริ่มต้นและมีการสิ้นสุดลงของโครงการนะครับ จะไม่เหมือนพวกนโยบายที่แบบว่าผู้บริหารกำหนดขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าความแตกต่างของคำเหล่านี้เนี่ยมันเชื่อมโยงกันยังไง แล้วก็มันแตกต่างกันยังไง โอเคไหมครับ ต่อมาครับ ในเรื่องของรายละเอียดของโครงการเนี่ย ปัจจุบันนี้นะครับ การเขียนโครงการเนี่ยมีอยู่สองแบบด้วยกันนะ มีอยู่สองลักษณะด้วยกันนะครับ ก็คือ โครงการโดยส่วนมากนะ ที่ส่วนราชการใช้กันอยู่เนี่ย จะเรียกว่าโครงการ แบบประเพณีนิยม นั่นก็คือจะมีการเขียนนะครับ ชื่อโครงการนะครับ มีหลักการและเหตุผลทำไมถึงจะต้องทำโครงการนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็ว่าไป และมีวัตถุประสงค์ของโครงการครับ โครงการนี้จัดขึ้นมาเพื่ออะไร มีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรนะครับ มีระยะเวลาในการดำเนินงานนะ จัดเดือนไหนถึงเดือนไหนนะครับ ใครเป็นผู้รับผิดชอบโครงการ มีวิธีการดำเนินโครงการยังไงบ้าง รวมถึงงบประมาณที่ใช้นะครับ เอามาจากไหน ใช้เงินเท่าไหร่ แล้วก็ผลที่คาดว่าจะได้รับนะครับ ซึ่งถ้าใครเขียนโครงการเป็นเนี่ย คุณก็จะทราบว่าวัตถุประสงค์เนี่ยนะครับ กับผลที่คาดว่าจะได้รับเนี่ย มันก็จะสอดคล้องกัน พูดง่ายๆว่ามันเป็นโจทย์ แล้วก็เป็นคำตอบนั่นแหละ เป็นคำถามเป็นคำตอบ เช่น วัตถุประสงค์ต้องการอะไรนะครับ ผลที่คาดว่าจะได้รับก็ต้องได้ตามนั้นนะ แล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องของการติดตามและประเมินผลนะครับ เป็นสิ่งที่จะวัดว่าโครงการที่เราทำขึ้นมาเนี่ย มันสำเร็จหรือเปล่ามากน้อยแค่ไหน ก็คืออยู่ที่ขั้นตอนการติดตามและประเมินผลโครงการ โอเคนะครับ ต่อมาครับ ทีนี้วิธีการนะครับในการบริหารโครงการ ขั้นตอนในการบริหารโครงการเนี่ย มันก็จะมีอยู่หลักๆนะครับ มีอยู่สามขั้นตอนด้วยกัน ต้องเริ่มตั้งแต่นะครับ การวางแผนโครงการนะ เป็นขั้นตอนในการเตรียมการนะครับ การเขียนการวางแผนว่าจะทำอะไร หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็นการเตรียมการนะครับ ขออนุมัติผู้บริหารเขียนโครงการนะครับ และเอกสารต่างๆ ก็คือจะอยู่ในโครงขั้นตอนนี้ ต่อมาครับ ขั้นตอนการดำเนินงานโครงการก็คือโครงการที่ได้เตรียมการไว้นั่นแหละ ที่ได้ขออนุมัติผู้บริหารไว้ ก็จะเอามาสู่ขั้นตอนการปฏิบัตินะครับ ตามระยะเวลาที่ได้กำหนดไว้ และก็สุดท้ายครับ คือตรงนี้เนี่ยเป็นขั้นตอนหลังจากที่โครงการดำเนินการเสร็จแล้ว คือการติดตามและประเมินผลว่าสิ่งที่ได้จัดโครงการไปเนี่ยมันประสบความสำเร็จมันเกิดเปลี่ยนแปลงไปในทางไหนบ้าง รวมถึงมันมีความคุ้มค่านะครับ อ่า คุ้มค่ามากน้อยแค่ไหน โอเคไหมนะครับ ก็จะอยู่ในขั้นตอนนี้นะครับ เป็นขั้นตอนสุดท้ายที่ทุกโครงการนั้นจะต้องมีนะครับ ทีนี้มันมาสู่ตรงนี้ครับผม อ่ะ ความเชื่อมโยงที่ผมได้บอกไว้ว่าความเชื่อมโยงของคำแต่ละคำ ลักษณะของนโยบายสาธารณะเนี่ยเป็นคำสั้นๆนะครับ เป็นคำสั้นๆแค่นั้นเองนะ เช่นผู้บริหารบอกว่านะครับ สร้างถนนนะ เส้นนี้นะครับ หรือเอ่อส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุ ส่งเสริมอาชีพสตรี นะครับ หรือจัดอบรมพนักงานเรื่องนี้ นะครับ อันนี้คือแค่สั้นๆเท่านั้นเองนะ แค่นโยบายสาธารณะเนี่ยหลักการของมันก็คือเป็นแนวทางในการทำเป็นเรื่องสั้นๆกว้างๆซึ่งผู้ที่มีหน้าที่ในการตีความนะครับ แปลงสิ่งที่ผู้บริหารเขากำหนดไว้เนี่ยมาสู่การปฏิบัตินั่นแหละครับ คือหน้าที่ของนักวิเคราะห์นโยบายและแผนโอเคไหม ทีนี้เนี่ยโครงการต่างๆเนี่ยมันก็จะนะครับถูกแยกมาเป็นแผนเห็นไหมนี่อาจจะมีหลายแผนก็ได้ในหนึ่งโครงการ นะครับมาเป็นแผนแล้วก็ กระจายลงมาสู่นะครับแผนงานเห็นไหมอาจจะมีหลายแผนก็ได้หลายหลายแผนงานก็ได้ในหนึ่งแผน นะครับมันจะย่อยลงมาเรื่อยๆสุดท้ายนะครับมันก็จะสู่เป็นโครงการนะครับมันอาจจะมีหลายโครงการเห็นไหม นะครับอันมันก็จะเชื่อมโยงกัน อันนี้ผมลืมใส่อีกอย่างหนึ่งนะครับมันจะต้องมีในเรื่องของ ในโครงการเนี่ยจะย่อยลงมาได้อีกนะครับเป็นกิจกรรม นะ กิจกรรม อาจจะมีหลายๆกิจกรรมก็ได้ นะครับ หลายๆกิจกรรมก็ได้ภายใต้โครงการ ถ้าคำถามก็ถามว่าหน่วยที่เล็กที่สุดนะครับของการนำนโยบายไปปฏิบัติเนี่ยก็ต้องตอบว่าอะไรครับ เรื่องของกิจกรรมนะครับถ้ามีกิจกรรมก็ตอบกิจกรรมนะถ้าไม่มีกิจกรรมก็ต้องไปตอบโครงการนะครับถ้ามีกิจกรรมถ้ามีโครงการ slash กิจกรรมก็ตอบนะครับโครงการ slash กิจกรรมโอเคไหมครับอันนี้คือความเชื่อมโยงและที่สำคัญนะครับ เอ่อเรื่องของนโยบายสาธารณะนะครับการแปลงลงมาเป็นแผนนะการแปลงลงมาเป็นแผนต่างๆนะครับแปลงมาเป็นแผนแผนงานต่างๆโครงการเนี่ยมันก็จะต้องสอดคล้องกับอะไรครับ ยุทธศาสตร์ชาตินะครับอ่าผมเขียนย่อแล้วกันนะฮะเอ่อ แผนสิบสองนี่ผมใช้คำว่าสกแล้วกันแผนพัฒนาเศรษฐกิจนะครับแล้วก็เป็นแผนระดับจังหวัดแผนต่างๆนะครับเป็นแผนใหญ่ลงมาหาแผนย่อยนะพูดง่ายๆว่าสิ่งที่เขาจะต้องเอามาทำเนี่ยมันจะต้องสอดคล้อง นะครับต้องหาความสอดคล้องเชื่อมโยงให้ได้ว่าไอ้สิ่งที่คุณทำเนี่ย นะมันสอดคล้องกับแผนใหญ่เขาหรือเปล่า นะครับมันสอดคล้องกับแผนใหญ่เขาหรือเปล่าถ้าสอดคล้องสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ไหนสอดคล้องกับเรื่องไหนอะไร นะครับผู้ที่เขียนโครงการเนี่ยจะต้องตอบตรงนี้ให้ได้ นะครับอันนี้คือพื้นฐานนะพื้นฐานถือว่าเป็นเรื่องพื้นฐานมากๆของนักวิเคราะห์นโยบายและแผนจะต้องรู้เรื่องนี้โอเคไหมครับ